คุณ คุณชลินด้วยนะคะพี่ช่างกำลังรับชมคุณชลินก็ฝากบ้านด้วยนะคะเจ็ดโมงเช้าบ่าวเพียงนะคะน้องเกียงไก่ก็สวัสดีครับพี่ประภัยพี่ประภัยสวัสดีสวยโสดเนาะค่ะเนาะสวยโสดสวัสดีน้องเบนจ้ะพี่บ่าวก็สวัสดีจ้าจ้าคุณสนิทค่ะพี่จุ๋มก็สวัสดีคุณสนิทน้องแก้มฟังเสียงแม่แดงหลับคุณ <laughs> เพื่อนค่ะคุณหมอทักทายน้องจิ๊บนะคะ น้องแก้มก็สวัสดีน้องจิ๋วจ้า น้องจิ๊บสวัสดีป๋าพรนะต่อยจ้าจ้าจ้าน้องเบนเพื่อนว่าน้องเบนสวัสดีพี่ประภัยนะคะ พี่สาสวัสดีคุณครูน้อยน้องเบนสวัสดีคุณวงอุ่นจ้าขอบคุณกาแฟจ้ากาแฟพี่บ่าวเนาะขอบคุณของขวัญน้องจิ๋วนะคะน้องดาสวัสดีพี่ช่างนะคะบ่าวเพลงที่แวะบ้านแม่แดงเนาะค่ะเนาะค่ะ อโนสวัสดีมีความสุขในเช้าวันนี้มา <laughs> พี่ยอดสวัสดีนะ สวัสดีรอบห้องนะคะขับรถไปธุระเดินทางปลอดภัยนะคะพี่ยอดค่ะเบาต่อยสวัสดีคุณการค่ะมีเลี้ยงส้มตำไก่ย่างนะคะทุกคนค่ะน้องแก้มสวัสดีน้องนนท์น้องเกียงไก่สวัสดี น้องเบนเบาต่อยค่ะ เบาต่อยสวัสดีพี่สมปองพี่สมปองสวัสดีอาโนอาโนมาเปิดตาอาโนสงสัยไปอัดคันแทบน้องเบนคุณหมอบอกแสดงว่าผมเป็นผอ.พิษบอ <laughs> บาเบาต่อยเนาะค่ะเนาะคุณหมอสวัสดีพี่ยอดพี่ยอดก็สวัสดี ครับผมน้องดาสวัสดีพี่ยอดจ้าคุณพักวลินสวัสดีพี่ยอดเบาครับน้องเบนคุณหมอบอกแสดงว่าผมเป็นผอ.พิษบอ <laughs> บาเบาต่อยเนาะค่ะเนาะคุณหมอ เจ็ดโมงน้องนุ่นเก้าโมงจ้ะพี่สมปองสวัสดีคุณชลินจ้าหนูดาสวัสดีเบาต่อยเนาะค่ะเนาะคุณชลินก็ส่งกำลังช่างกล่อมสวัสดีน้องนุ่นค่ะพี่หมีก็ทักทายคุณพักวลินด้วยนะคะป๋าพรสวัสดีน้องดาจ้าน้องเปิ้ลก็สนิทเบาเพ่งก็สวัสดีพี่ยอดนะคะคุณจุ๋มยังค่ะยังน้องเกียงไก่ยังไม่ได้ทานข้าวเลยเพิ่นว่าเนาะปองมาส่งกำลังใจพี่สมปองกลับจากกรุงเทพยังเนาะค่ะ บ้านเฮาบ่มีฝนเลยค่ะพี่วิชัยกับทักทายพี่นะคะขอบคุณนะคะที่มาส่งกำลังใจค่ะคุณชลินก็จับมือสู้ไปด้วยกันจ้าจับมือสู้ไปด้วยกันเนาะค่ะคนงามจ้าค่ะพี่พักกะ หิวหิวหิวอยากชิมเด้จ้าอยากชิมเด้จากคุณหมอพี่จุ๋มมาเนาะค่ะค่ะพี่ประภัยก็สวัสดีแม่โตโน่เบาต่อยสวัสดีน้องแก้มค่ะน้องจิรพรสวัสดีพี่ช่างพี่ช่างสวัสดีน้องจิรแป้งนิดนึงเด้อเพิ่นมาเพิ่นมาพี่จุ๋มเนาะคุณวงเดือนบอกวันนี้ยังไม่ทานข้าวมาที่ศูนย์คนที่กองมาส่งกำลังใจพี่สมปองกลับจากกรุงเทพยังเนาะค่ะ บ้านเฮ้าบ่มีฝนเลยค่ะพี่วิชัยกับทักทายพี่ดวงตาให้แม่แดงเนาะพี่ช่างก็สวัสดีสวยสดจ้าสวยสดสวัสดีพี่แก้มสวัสดีพี่พรน้องน้องเปิ้ลก็สวัสดีสวยค่ะน้องเกียงไกรสวัสดีค่ะพี่ยอดคุณหมอบอกผมมาตามหาผู้หญิงที่ชื่อนุ่นนุ่นครับคุณหมอว่าเนาะจะปิดบ้านเนาะค่ะเนาะขอปิดบ้านแค่นี้นะคะขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกดวงตาจ้าน้องเบนมันคือสีแสบคักดอพี่หมอมัน <laughs> พี่จุ๋มไม่เป็นไรจ้าพี่สาสวัสดีพี่หมอค่ะพี่จุ๋มสวัสดีครูน้อยครูน้อยสวัสดีน้องเบนจ้าที่รักคนมาบ่าวเพลงก็กอดกอดน้องเบนเนาะน้องเบนก็กอดกอดพี่จุ๋มนะคะค่ะน้องแก้มก็กอดเพื่อนเบนจ้าน้องเบนก็กอดน้องดานะคะนะคะใครที่ยังไม่ผ่านก็ขอให้ผ่านเร็วไวใครที่ผ่านการตรวจสอบกับ ขอให้เฮงๆปังๆกันเนาะค่ะเนาะหลายๆค่ะที่มาส่งกำลังใจจ้าพี่สมปองกำลังรับชมเนาะค่ะเนาะพี่สมปองกลับจากกรุงเทพยังเนาะกอดแน่นๆนะคะกอดกอดแน่นๆค่ะคุณครูน้อยสวัสดีน้องกิฟนะคะพี่ช่างก็สวัสดีอาโนโตโน่สวัสดีแก้มบุ๋มจ้าค่ะบ่าวเพียงสวัสดีแก้มบุ๋มคุณครูน้อยสวัสดีค่ะพี่หมอน้องกิฟสวัสดีพี่แก้มค่ะพี่หมีบอกขอให้เฮงเฮงปังปังกันนะคะค่ะครูน้อยกอดหน่อยในเด้อกอดหน่อยในเด้อเพื่อน <laughs> พี่ แม่แดงขอโทษได้หลายด้วยค่ะแม่แดงอ่านบ่ทัน <laughs> คุณครูน้อยค่ะสวัสดีจ้าน้องเปิ้ลพี่ประภัยสวัสดีคุณสวัสดีพี่หมอน้องแก้มสวัสดีพี่ประภัยจ้าคุณหมอสวัสดีคนน่ารักว่าครูหน่อยเนาะค่ะเนาะค่ะคุณจุ๋มกอดพี่ยอดกำลังรับชมจ้าน้องเกียงไกรสวัสดีคุณครูน้อยจ้าค่ะ น้องเปิ้ลสวัสดีพี่วิชัยจ้าเบาเพกอดกอดครูน้อยนะครับน้องจิ๊บสวัสดีทุกคนรอบห้องนะคะพี่หมีก็สวัสดีทักทายพี่ยอดจ้าเบาต่อยบอกค่ะพี่พี่หมอก็สวัสดีน้องเบนที่รักค่ะน้องกิ๋วก็กอดกอดด้วยนะครับค่ะพี่จุ๋มก็สวัสดีคุณถ้าแม่แดงไม่ได้อ่านคอมเมนต์ใครแม่แดงก็ขอโทษหลายๆเด้อค่ะเด้อขอโทษขออภัยอาโนเปิดใจไว้นะคะค่ะ คุณหมอบอกอยู่ในใจเสมอตลอดเวลาครับเพิ่นมาเนาะค่ะเนาะ น้องเพนก็ คุณสวยสดสวัสดีพี่ประภัยน้องแก้มก็สวัสดีสวยสดเนาะค่ะเนาะแม่แดงขอเอิญสวยสดเด้อเพราะว่ามีดาสองคนจ้าน้องน้อยน้องบอบบางพนะน้องสวยสดก็สวัสดีจ้าไอ้ต้อยน้องสวยสดจะขึ้นตอนไหนอีกเนาะค่ะเพิ่นตื่นคนน้องน้องเกียงไก่นะคะค่ะคุณวงเดือนสวัสดีพี่ช่างคนหล่อค่ะน้องเบนสวัสดีพี่พรคนหล่อพี่ประภัยสวัสดีคุณดวงตาให้แม่แดงเนาะพี่ช่างก็สวัสดีสวยสดจ้าสวยสดสวัสดีพี่แก้มสวัสดีพี่พรน้องน้องเปิ้ลก็สวัสดีสวย แม่แดงขอโทษหลายๆด้วยค่ะแม่แดงอ่านบ่ทัน <laughs> คุณครูน้อยค่ะสวัสดีจ้าน้องเปิ้ลพี่ประภัยสวัสดีคุณมือพี่สมปองจ้าน้องกิ๋วส่งของขวัญมาให้ค่ะแม่โตโน่สวัสดีพี่หมีน้องนนท์สวัสดีน้องน้อยนะคะป๋าพรก็สวัสดีคุณชลินด้วยนะคะแม่โตโน่สวัสดีน้องเปิ้ลจ้าพี่สมปองสวัสดีเบาต้อยค่ะแม่ วงเดือน <laughs> เพื่อนนั่งอยู่ได้นี่ล่ะค่ะค่ะ คุณหมอก็สวัสดีพี่บ่าวด้วยนะคะน้องแก้มสวัสดีพี่สมปองสวัสดี ครูน้อยนะคะคุณพักวาลินสวัสดีแม่นุ่นจ้าพี่บ่าวสวัสดีพี่มีค่ะแม่นุ่นสวัสดีป้าค่ะจะปิดบ้านเนาะค่ะเนาะขอปิดบ้านแค่นี้นะคะขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกดวงตาแน่นแน่พี่เกียงไกรค่ะค่ะ บ่าวเพ่งก็สวัสดีคุณการนะคะพี่หมอก็สวัสดีคุณการจ้าพี่พ่อนบถือกระสุยไผ่นอค่ะค่ะ พี่จุ๋มก็สวัสดีสวยสดด้วยนะคะสวัสดีสิบแปดตาหวานน้องแก้มบอกขอบคุณที่เป็นดวงจ้าคุณหมอบอกคนนี้น่ารักนะคะน้องนนท์เนาะน้องเบนก็กอดพี่อาโนนะคะบ่าวเพ่ง ป๋านะคะขอบคุณนะคะที่มาส่งกำลังใจค่ะคุณชลินก็จับมือสู้ไปด้วยกันจ้าจับมือสู้ไปด้วยกันเนาะค่ะถ้าแม่แดงไม่ได้อ่านคอมเมนต์ใครแม่แดงก็ขอโทษหลายๆเด้อค่ะเด้อขอโทษขออภัยอาโนเปิดใจไว้นะคะครึ่งวันละสามสิบนาทีเนาะค่ะเนาะ สามสิบนาทีจ้า ค่ะ สนิทบ่าวเพ่งก็สวัสดีพี่ยอดนะคะคุณจุ๋มยังค่ะยังน้องเกียงไก่ยังไม่ได้ทานข้าวเลยเพื่อนว่าเนาะสวัสดีพี่จุ๋มนะคะน้องเกียงไก่บอกมาลูบหนวดมาน้องน้องแก้มมัน <laughs> มาลูบเบิ้งหนวดนะจังสิบ่หลับเนาะป๋าพรถามนั่นสามสิบสามนาทีแล้วมัวแต่คุยเพลินเนาะค่ะเนาะคุณการก็สวัสดีพี่หมอยานะคะแม่แดงกับสวัสดี ครูน้อยนะคะพี่คุณพักวาลินสวัสดีแม่นุ่นจ้าพี่บ่าวสวัสดีพี่มีค่ะแม่นุ่นสวัสดีป้าค่ะนะคะขอบคุณนะคะที่มาส่งกำลังใจค่ะ คุณชลินก็จับมือสู้ไปด้วยกันจ้าจับมือสู้ไปด้วยกันเนาะค่ะค่ะเพิ่นสำเร็จทุกอย่างเนาะค่ะเนาะ พี่บ่าวก็สวัสดีแม่โตโน่นะคะพี่หมีสวัสดีป๋าพรจ้าน้องเปิ้ลสวัสดีน้องดาสวัสดีครับผมค่ะเป็นแต่แสบเนาะพี่จุ๋มมา <laughs> อาโนก็สวัสดีค่ะอาโนสวัสดีทุกคนค่ะหมอต่อยสวัสดีคุณชลินจ้าน้องนนท์สวัสดีหนูดาค่ะ น้องจิ๋วสวัสดีน้องดานะคะป๋าขึ้นไลฟ์ชั่วโมงยี่สิบครับแต่ช่องผมอ๋อค่ะสู้ๆนะคะสู้ๆนะพี่ช่างพี่คุณจุฟาพรก็จ้าคุณหมอบอกคนนี้น่ารักนะคะน้องนนท์เนาะน้องเบนก็กอดพี่อาโนนะ